จังหวัดอุดรธานีนะครับเตรียมความพร้อมการรายงานความคืบหน้านะครับงานพืชสวนโลกประจำปีในงานประชุม เอ พี ไอ เอ ไอ พี เอช นะครับ Spring Meeting สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ในวันที่ สี่ มีนาคมนี้ครับ นายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมการรายงานความคืบหน้าประจำปีในงานประชุม เอ ไอ พี เอช Spring Meeting สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ซึ่งจะมีการประชุมวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรายงานความคืบหน้าการเตรียมการเป็นเจ้าภาพการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกต่อที่ประชุมคณะกรรมการ เอ ไอ พี เอช โดยการประชุมเตรียมความพร้อมมีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดอุดรธานีผู้แทนกรมวิชาการเกษตรและผู้แทนสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือสสปน.ร่วมประชุมที่ห้องประชุมพระยาศรีสุริยะราชวรานุวัฒน์นะครับชั้นสามอาคารหนึ่งศาลากลางจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ผ่านระบบออนไลน์ครับ
สำหรับความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมเป็นเจ้าภาพการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกของจังหวัดอุดรธานี ในเรื่องของการขออนุญาตใช้ประโยชน์ในพื้นที่สาธารณประโยชน์สำนักงานจังหวัดอุดรธานีค่ะได้ติดต่อขอรับใบอนุญาตจากสำนักงานที่ดินจังหวัดอุดรธานีแล้วนะคะ ซึ่งก็อยู่ระหว่างมอบหมายงานพัสดุจัดทำป้ายแสดงการอนุญาตติดตั้งในพื้นที่ขอใช้ประโยชน์ค่ะ พร้อมจัดทำหนังสือประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนการขออนุญาตการใช้พื้นที่ป่าตามพรบป่าไม้ อยู่ระหว่างติดต่อขอรับใบอนุญาตได้ทำหนังสือถึงสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ หก อุดรธานีเพื่อขอรับใบอนุญาตก่อนค่ะ
ขณะที่ความคืบหน้านะครับการจ้างออกแบบ master plan และก็ธีมจังหวัดอุดรธานีได้ลงนามในสัญญาจ้างกับกิจการร่วมค้า หนึ่งร้อยสิบ พี แอล มีระยะเวลาดำเนินการ สองร้อยเจ็ดสิบ วันโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งออกเป็น ห้า งวดงาน ส่วนแผนรองรับการบริการการอำนวยความสะดวกนะครับการขนส่งจราจรความปลอดภัยและการรักษาพยาบาลในช่วงการจัดงานได้เตรียมการวางแผนระบบขนส่งโดยได้กำหนดจุดเชื่อมพื้นที่ระบบขนส่งสาธารณะจำนวน สี่ เส้นทางเชื่อมต่อท่าอากาศยานอุดรธานีจำนวน ห้า แห่งและมีการออกแบบระบบเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลและสุขภาพที่ทันสมัยพร้อมด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยครับ